มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำกับข้าวแจกชาวบ้าน พระร่วมใจทำอาหารแจก ตอบแทนโยมยามวิกฤต วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ ที่ศาลาการประเรียนวัดเด่นกระต่าย วัดป่าทองหมู่ที่หนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย พระมหากฤษณพล ชนะทาลโย นทเอก ปทสี่ เจ้าอาวาสวัดเด่นกระต่ายนะคะ พร้อมด้วยญาติโยม ร่วมใจกันตั้งโรงทานพระสงฆ์วัดเด่นกระต่ายค่ะ ต้านภัยโควิด สิบเก้า นะคะ แจกอาหารฟรีให้ทั้งหน่วยงานราชการและก็ประชาชนทั่วไปในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ พระมหากฤษณะนะคะ กล่าวว่าสำหรับโครงการนี้ทางอาตมาเองต้องการช่วยเหลือประชาชน ที่เดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้บางรายไม่สามารถประกอบอาชีพได้จึงต้องประสบปัญหาเดือดร้อน ซึ่งทางเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้มีโครงการให้วัดทุกวัดตั้งโรงทานขึ้น เพื่อบรรเทาความทุกข์แก่ญาติโยมทางอาตมาเองพร้อมคณะกรรมการวัดเด่นกระต่ายจึงได้จัดเตรียมอาหารวันละสามอย่าง พร้อมทั้งข้าวสวยและขนมสำหรับแจกให้เด็กๆ ซึ่งจะแจกอาหารตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน นอกจากนี้ยังนำอาหารไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรคโลก เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สวรรคโลกและเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างๆที่มีความประสงค์แจ้งเข้ามา เพื่อเป็นการถึงเวลาแล้วที่พระสงฆ์ต้องตอบแทนโยมที่ใส่บาตรให้พระได้ฉัน เมื่อโยมเดือดร้อนทางอาตมาและก็คณะกรรมการ จึงต้องตอบแทนโยมบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ